มาผม Driveworld ครับผมมาจุดพลุกันเลยดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครกด Subscribe แล้วเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายใน5 4 3 2 1 กดครับผมเรียบร้อยครับ วันนี้ผมเราจะมารีวิววันนี้นะครับผมมาเป็น Winter Rally นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะผมเหลือเวลาอีก1วันในการเก็บสะสมนะครับผมก็ขาดอีกแค่2นะไม่รู้ว่าเหลือไว้ทำไมนะผมจะมาเก็บในคลิปนี้เลยกันแล้วก็รีวิวรถไปเลยนะครับแบบว่าชิวๆอะไรอย่างนี้นะครับขอด่าน drag ได้ไหมจะได้แบบไวๆหน่อย มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยทุกคนด่าน drag อ่ะไม่มีด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมช่างมันฮะ Tunnel Spin ก็ไวอยู่นะด่านนี้ไวอยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ มันกันเลยทีเดียวคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะโชว์ความสามารถหนึ่งของผมนะครับผมที่ได้แบบฝึกมานานแล้วผมคลิปแรกของช่องเราก็เป็นความสามารถนี้เลยผมก็คือ beatbox นะครับ <laughs> นี่ใครรู้จักไหม beatbox นะครับผม นะโอเคตอนนี้ผมขอแข่งก่อนนะผมเดี๋ยวมาทำให้ดูนิดนึงแบบอัปเกรดแรกจากคลิปแรกผมไปย้อนดูมันเล่นอะไรของมันวะ <laughs> แบบแต่ว่าตอนนี้คืออัปเกรดแบบว่าเรียกได้ว่า flow ขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห ไปเลยครับพี่ไปเลยครับพี่ เดี๋ยวผมตามหลังเองครับพี่ <laughs> โอเครอบนี้จบปุ๊บก็น่าจะได้มาแล้วนะครับผม2นะคันนี้ก็เราเพิ่งรีวิวไปเลยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปหรือยังนะน่าจะยังนะ <laughs> น่าจะลงคลิปนี้ก่อนนะโอ้โหถ้าแบบระยะไกลๆนี่เราแซงคนนี้ได้นะปึ๊บได้37วินาทีแบบชิวๆไปก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยผมเราได้มาแล้วกดเคลมมาเลยนะผมชื่ออะไรอ่ะมันจริงๆในชีวิตจริงมันคือ gemera นะครับผม นี่มาแต่ว่าชื่อในนี้คืออะไร gemini เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคมาดูกันเปิดประตูนี่ครับผมเปิดประตูแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Koenigsegg มากๆเลยครับผมมาแต่เราจะไม่เจาะเรื่องของสเปคมากนะผมเพราะว่าถ้าเรื่องของสเปคเนี่ยเราจะไปเจาะที่ Driving Empire มากกว่านะครับผมเพราะว่าโมเดลมันเหมือนนะฮะ <laughs> อันนี้ถือว่ามันไม่ใช่ละกันไม่ใช่ Koenigsegg ละกัน <laughs> โอเคครับผมจากที่ได้สัมผัสมาเรื่องของอัตราเร่งเดิมๆเนี่ยโคตรดีนะแล้วก็การเลี้ยวการเกาะถนนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดีอยู่นะต้องแบบอันนี้คันนี้ผมบอกเลยว่ามีลุ้นนะครับเพราะว่าเห็นอยู่หลายคนเหมือนกันที่คันนี้ออกมาใช้นะครับเป็นรถฟรีด้วยอ่ะผมบอกเลยว่าขาดไม่ได้เฮ้ยขอแข่งด้วยได้ไหมอ่ะเรากดไม่ทันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับสีแดงของเราหรือเปล่านะครับผมคันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูสัก step นึงดีกว่าทุกคนระหว่างการแต่งนะครับโอ้ยดีเลยไม่ต้องใส่เครื่อง3ล้านมาแล้วเราก็แต่งไปด้วยครับผม โอ้โห แต่งผิดเลยนะครับผม โอ้โหเพลินเลยนะครับ Handling เนี่ย 77% เลยนะครับผม เยอะมากนะฮะ นี่ถือว่าเยอะมากนะครับผม เรามาแต่งแบบดูซิว่าแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม Race Tire ไปเลย โอเค แล้วก็มาที่ body เฮ้ย มี body kit ด้วย โอ้โห อัปเกรด street เฮ้ยเฟี้ยวนะ เฟี้ยวนะทุกคน ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วนี้คือแล้วแต่ชอบเลย part มันจะเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเพิ่มมาแค่คาร์บอนนะครับโอ้โหนี่คือ ผมก็จัดอันที่มันสุดเลยดิครับ wing เนี่ยผมไม่แต่งดีกว่า เพราะว่าเดิมๆมันก็น่าจะเป็นแบบ wing Active Aero เหมือนเดิมนะครับผมแบบ original มันเลยนะครับ bumper sticker โอเค ไม่มีอะไรแบบแต่งได้เนาะทุกคน เอาเป็นว่าไม่มีอะไรน่าแต่งนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมก็น่าจะได้เป็นประมาณนี้นะครับแต่งสีไปก่อนโอ้โหเฟี้ยวอ่ะเอาดีๆ ก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> ก็เฟี้ยวเลยนะครับทุกคนนะโอเคแล้วเราก็มาแต่งนี้ทีหลังนะนี้แปลกใหม่ดีกว่าคือไม่เคยเลยครับผมมัวแต่ beatbox ไงสว่างสุดแล้วก็ save ไปเลย Exhaust นี้มีท่อนะครับผมเพราะว่าเป็นรถไฮบริดนะครับยังมีท่ออยู่นะฮะแต่ว่าเราจะเอาเป็น ในตัวไหนดีนะครับเอฟเฟกเนี่ยเอาเป็นนี้แล้วกันนะครับผมขี้เกียจเลือกเยอะไงทุกคน เดี๋ยวเรากดสีแดงเดี๋ยวมันออกเป็นสีเขียวอะไรวะเนี่ยงงกันเลยทีเดียวอ๋อสีมันจะไม่ตามนะไม่ตรงนะโอเคเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมชิวๆไปผมเอาเป็น Stardust แล้วกันนะครับผมแล้วก็สีเดิมเลยนะแล้วก็ล้อเดี๋ยวก็เอาเป็นล้อเดิมเลยนี่แหละนะครับล้อของเขาเลยนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นล้อจากภารกิจเหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ top speed เนี่ยครับผม560นะเดี๋ยวเราต้องไปแข่งอีกทีนึงว่า performance จริงๆมันเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอโหวตนะโอเค Flight Zone ดูมาดูการบินกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับจริงๆจัด fitment มาได้อีกนะทุกคนอันนี้คืออุ้ยผมรู้สึกว่ามันบินดีมากเลยว่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับผมรู้สึกว่ามันบินดีมากนะฮะโอเคปึ๊บ ตอนนี้ผมโคตรง่วงเลยผมมาอัดดึกๆอยู่แล้วทุกคน <laughs> โคตรจะง่วงเลยทุกคนอุ้ยแต่หน้ามันแบบโฉบเฉี่ยวอะคือสวยของจริง <laughs> Let's go เหินวู้ฮู้ ดูสิว่าจะโหดหรือเปล่าดูได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ครับผมประมาณ600กว่านะครับผมมา Tunnel Sprint เลยด่านนี้น่าลองน่าลองโอเคมีคนมาแล้วโอเคผมปรับมุมกล้องใหม่นะทุกคนน่าจะดีขึ้นนะ เมื่ <laughs> อกี้แบบมุมไม่ดีเท่าไหร่นะครับมาแล้วครับผมอ้าวอ๋ออันนี้มาช้านิดนึงนะผมโอเคขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตนะครับน้องพี่ขอไปก่อนนะครับโอ้โหแรงแรงจัดแป๊บเดียว400ทุกคน เฮ้ยคือ0 ถึง 100คือแรงมากผมลืมเปลี่ยนป้ายทะเบียนเนาะช่างมันแล้วกัน ขี้เกียจแล้วครับทุกคนช่วงนี้ขี้เกียจแต่ว่าเราก็ตั้ง challenge ไว้โอ้โห365คลิปนะปีนี้โอ้โห เรียกได้ว่าเอาเรื่องกันเลยทีเดียวถ้าไม่ถึงแสน sub นะ ถ้าไม่ถึงแสน sub นี่คือโอ้โหไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ <laughs> แต่มันก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่าแสน sub เนี่ยยากมากนะผมเฮ้ยแต่ว่าที่ผมสัมผัสนะอัตราเร่งเนี่ยดีมากนะครับผม500กว่านะแล้วก็เลขสเปคมันเนี่ย560ใช่ไหมมันก็ประมาณนั้นแหละถ้าไม่กด boost อ่ะโอเค37วิเลยทุกคนเฮ้ยก็ดีอยู่นะมันก็อยู่ในเวลาที่แบบว่าเนี่ยเวลาที่แบบไม่ขึ้นบอร์ด <laughs> แต่ว่ามันดีอยู่ไม่รู้ว่ามีใครแบบเอาไปทำให้มันติดบอร์ดได้หรือเปล่าอันนี้ผมยังเล่นแบบพลาดๆอยู่เลยนะไม่ได้เล่นแบบอะไรมากอ่ะแต่ว่ามันเฟี้ยวจริงทุกคนดูดิ มันเท่มากนะครับผมขอให้มันแบบไปนี่หน่อยดิถ้าเตี้ยหน่อยโอ้โห เท่จัดโคตรเฟี้ยวโอเคลอง drag เลยดีกว่า drag drag อันนี้ก็ต้องลองจริงๆว่ะ drag อ่ะโหดูพอเตี้ยแล้วเท่มาก fitment คือเฟี้ยวเลยอ่ะทุกคน โอ้ยผมเอาอันนี้เหมือนเดิมแล้วก็ไปปรับ shiftnet แทนได้ไหมโอ้โหอันนี้คือกินซุ้มกินซุ้มก็เรียกว่ากินซุ้มโอ้โห เอาประมาณนี้กันเดี๋ยวเวอร์เกินไงโคตรเท่บีบแต่ไปทีคันนี้เป็นรถที่ประตูใหญ่สุดในโลกแล้วป่ะเนี่ยเหมือนปูเลยทุกคน <laughs> เหมือนก้ามปูเลยนะครับแต่ว่ามันสวยนะเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะกระเทียมดองกันเลยทีเดียวโอเคเรากด boost ค้างไปเลยครับผมเพราะว่าเราใช้อัปเดตมาหน่อยไหนๆมันก็อัปเดตมานะครับผม <laughs> คือจะได้แบบไม่เสียจังหวะด้วยนะครับกดค้างไปเลยละกันโอเคชนะเวนทาดอร์นะครับเรียบร้อย 10.7 วินาทีครับผมอยู่ในเวลาที่แบบว่าเป็น hypercar นะครับในเกมนี้นะครับก็คือเป็นคลาสที่ดีเลยนะครับผม 10.7 วิเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ดูที่เลขสเปคมันไม่ได้นะครับรถพวกเนี้ยคือมันต้องมาเล่นจริงๆเห็นแบบ560คือ speed มันอาจจะไม่เร็วมากแต่ว่าเฮ้ย performance มันดีอะทุกคนคันเนี้ยโอเคมาแล้วเฮ้ยแข่งคนเดียวเลยเหรอไม่มีคนเลยทุกคนอะไรวะเนี่ยแต่ว่าถ้ามาจากการโหวตมันจะแข่งคนเดียวได้นะครับ <laughs> เราโหวตแล้วเราก็แข่งคนเดียวอย่างนี้แหละเอ้ยก็มาดิครับก็ที่หนึ่งอะที่หนึ่งชิวๆ <laughs> โอ้ตอนนี้กิจกรรมมันก็หายไปแล้วผมเพราะว่าผมทำเสร็จแล้วนะโอ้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 ไม่ได้เลยเฮ้ยด่านนี้ผมว่าเหมาะกับคันนี้เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่า มันไม่ค่อยปัดอ่ะจริงๆด่านนี้เป็นด่านที่ลื่นนะไอ้ข้างบนนั่นน่ะ <laughs> แต่ว่าคันนี้คือเอาอยู่ แต่เมื่อกี้ผมก็มีแบบปัดไปนิดนึงนะพลาดไปนิดนึงโอเคเฮ้ยผมบังตานะยังไม่ได้ตัดผมเลยผมโคตรยาวเลยทุกคน โอเคเข้าเส้นชัยไปที่กี่นาทีกี่วินาที39วินาทีครับผมโอ้โหเพราะพลาดเนี่ยโอ้โหภารกิจครับอย่าลืมมารับกันด้วยโอ้โห5เลยอ่ะ5อันแล้วก็รถอาทิตย์เนี่ยผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พลาดไปไม่กี่คันนะผมพลาดแค่คันนี้ป่ะที่เหลือก็ได้หมดแล้วนะครับเฮ้ยแล้วก็คันนี้ใช่พลาดคันนี้ด้วยแต่ว่าคันนี้มีอาคูบาเอ็กซ์เฮ้ยผมยังไม่ได้รีวิวเลยป่ะวะ พลาดไปเหรอเฮ้ยตอนนี้คนมันน้อยทำไมไม่มีคน warp มาเลยโอเคมีแล้วคนหนึ่งนะฮะ Driveworld นี่นับวันยิ่งคนเล่นน้อยลงนะทุกคนคนเล่นนะตอนนี้นะผม 2,000 กว่านะ 2,000 กว่าคนเองนะครับผมในแบบในทั่วเกมเลยอะ คนมันน้อยลงนะครับ ในการเล่นเกมนี้เมื่อก่อนนี่แบบเกือบหมื่นแล้วเกือบหมื่นตลอดแบบ 7-8 พันอ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือยังสู้ได้ยังไงสู้แบบคนเล่นอ่ะสู้ Driving Empire ไม่ไหวว่ะ <laughs> Driving Empire มันแบบ ทั่วโลกอ่ะแล้วก็ไป collab กับแบรนด์หลายๆแบรนด์อ่ะแล้วมันก็แบบความน่าเชื่อถือมันเยอะมากเลยนะ Driving Empire นะครับ มันจะเป็นเกมแบบที่เป็นลิขสิทธิ์แท้หมดแล้วอ่ะ <laughs> ผมว่าอนาคตอ่ะ Driving Empire จะเป็น เกมเดียวที่แบบทุกคันเป็นลิขสิทธิ์แท้อ่ะเชื่อไหมทุกคนผมว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยว่ะ แต่ว่าบางแบรนด์ก็คงแบบขอมาหรือซื้อมาไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อหรือขอมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไป collab กันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเห็นแบบ พวก Porsche พวก SSC อะไรที่ไป collab กับ Driving Empire อ่ะเขานี่นะแบบโพสต์ IG อ่ะเป็น account หลักเลยอ่ะ account ของแบรนด์เลยไปโพสต์แบบว่า เราได้แบบ มีรถใน Driving Empire แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับโหอันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดนะ Driving Empire แต่ว่า Driver เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีรถที่ถูกลิขสิทธิ์มาหรือยังนะครับไม่น่าจะมีนะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าไม่น่าจะมีนะครับโอเคอีกสักหนึ่งด่านแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับว่ามันดีหรือเปล่าผมขอ Sandy Spin แล้วกันด่านนี้เป็นด่านที่ถ้ารถไม่เกาะถนนจริงอ่ะ Sandy Spin คือจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันด่านลอยโอ้โหไม่ได้ว่ะโหวตไม่ได้อ่ะมาโหวตแล้วก็มากันด้วยเอ้ยไม่ใช่แข่งคนเดียวครับโอเคมาแล้วใช่ไหมเป็นทดอเหมือนเดิมเลยมาครับรอบนี้นะฮะเราขออนุญาตแบบใช้สูตรสักนิดนึงดีกว่าสูตรลับทางราชการดูสิว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้กดแบบธรรมดาไปใช่ไหมรอบนี้ก็ขอนิดนึง โอเคก็ 10.2 นะก็เฮ้ยก็ใช้สูตรก็ไม่ได้แบบไม่ได้เร็วกว่าเดิมมากสักเท่าไหร่ว่ะทุกคน เอาผมขอปิดเปลี่ยนป้ายทะเบียนหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยรีบออกไปดิวะออกไปแล้วนะครับโอเคเปลี่ยนป้ายทะเบียนสักหน่อยนึง ให้แบบเข้าธีมของเราหน่อยนะฮะในฟีฟโหถ้าป้ายเนี้ยป้ายนี้โคตรเข้าอ่ะทุกคนคันนี้ผมขอแบบเป็นกรณีพิเศษดีกว่าสีนะหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีนี้ให้หมดก็ดีเหมือนกันนะหลังจากนี้เราจะใช้ป้ายนี้นะครับทุกคนจริงๆตัดสีขาวก็สวยเหมือนกันนะโอเคอยู่นะเฮ้ยเฟี้ยวอยู่ equip ไปเลยจัดไปครับทุกคนเรียบร้อยครับผมคลิปนี้นะเฮ้ยตังค์ผมเหลือโหแสดงว่าค่าแต่งเนี่ยเป็นล้านเลยนะประมาณล้านหนึ่งครับค่าแต่งเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมมี8ล้านเฮ้ยทำไมมัน drift ดีจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออ๋อมันอยู่ตรงน้ำแข็งนะครับก็เลยแบบ drift ดีเฮ้ยคือเฟี้ยวเลย เฟี้ยวจัดครับเฟี้ยวเกิน เท่มากครับโห drift เล่นเลยทีเดียวนี่ถ้าปรับ angle องศามานิดนึงนี่สัก40อะผมว่าโอ้โหมันขึ้นเยอะเลยอะ คือพลิกรถได้ดีขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ก็น่าจะเลี้ยวดีขึ้นเยอะปรับ angle การเลี้ยวมันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยมีผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายสไตล์ผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.